ครับสวัสดีครับนะวันนี้มีอัลติสมานำเสนอครับนะปีสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมครับนะสวยๆครับสีหายากอีกหนึ่งคันนะครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า ครับ หนึ่งจุดหก ตัว G นะครับเลขไมล์แค่ หกหมื่น ครับกับราคาโคตรถูกครับนะ สี่แสนหนึ่งหมื่น ครับรถสภาพเกรด A กับราคานี้ผมว่าเหมาะสมกันที่สุดแล้วครับแล้วก็ซื้อไปไม่ต้องไปลุ้นว่าเอาไปซ่อมเอาไปใช้งานยาวๆนะครับสำหรับคันนี้บอกเลยว่าลูกค้าต่างจังหวัดสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันครับไม่จำเป็นต้องทำเรื่องที่กรุงเทพครับเรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับนัดทั่วประเทศเลยครับเหนือออกตกใต้ผมส่งหมดเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงรอบคันเดี๋ยวไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับวันนี้ก็มีอัลติสมานำเสนอครับนะเป็นอัลติสปลดระวางจากหน่วยงานครับรถพวกนี้มันดียังไงครับมันดีตรงเข้าศูนย์ทุกระยะครับแล้วก็รถเขาไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับก็ใหม่แค่ หกหมื่น ครับสำหรับคันนี้ป้ายทะเบียนจำไว้ครับหนึ่งศูนย์แปดสี่ครับนะก็ถือว่าสวยถือว่าโอเคนะครับนะ แจ่มเลยคันนี้ผมขโมยช่างมาถ่ายเดี๋ยวผมขโมยช่างมาถ่ายไงเดี๋ยวผมให้ดูกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูความเดิมของเขาเลยนะครับนะว่าสภาพเป็นยังไงครับนี่คือสภาพแรกเข้านะครับความเงาของเขาลูกค้าคนเก่าดูแลรักษาดีมากครับแก็บตัวระหว่างกันชนด้านหน้านะครับนะแล้วก็ตัวรถครับไม่มีอาสภาพของโคมไฟลอยหินกระเด็นแทบไม่มีนะครับ ให้ดูก่อนนี่ครับโครเมียมแจ่มๆสวยๆครับฝากระโปรงเลื่อมๆแบบนี้ครับ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนสำหรับคันนี้ครับโคมไฟสวยทั้งสองฝั่ง โอ้โหนะหลอด multi-reflector ครับพร้อมกับตัว Daytime แอล อี ดี สีดวงเรียงกันสีสวยนะครับพร้อมกับล้อแม็กปัดเงาครับนี่คือตัว G ครับนะที่ดีที่สุดครับนะแล้วก็เครื่องยนต์อึดถึกทนแน่นอนสำหรับตัวนี้ครับ วี วี ที ขีด ไอ ครับ เป็นเครื่องยนต์ที่ดีสำหรับเก๋งตัว Altis นะครับเป็น Dual แล้วเรียบร้อยครับสำหรับตัวนี้ก็ถือว่าสวยนะครับ นี่เป็นยางของดันลอปครับนะสภาพยางใหม่มากนะครับนะการแต้มสีจากโรงงานยังอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเลยนะครับเพราะอะไรครับนะเป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วเรียบร้อยนะสัปดาห์ที่ห้าครับสองพันยี่สิบสี่นะครับ อ่าเพิ่งเปลี่ยนมาต้นเดือนเลยนะครับนะดอกยางสามารถใช้งานได้ยาวๆครับแล้วก็ตัวซุ้มโช้คครับหน้าการแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบครับคันนี้ยังไม่ติดจองครับใครไวกว่าได้ก่อนครับนะสันเหลี่ยมด้านข้างคมๆแบบนี้ครับถือว่าแจ่มถือว่าสวยครับมือจับครับหน้าคาดโครเมียมแบบนี้ครับ อ่ามือจับคาดโครเมียมแบบนี้เลยนะครับนะกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับแล้วก็สันเหลี่ยมด้านข้างคมๆแบบนี้รอยลักยิ้มแทบไม่มีและที่สำคัญครับด้านหลังไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับ ถือว่าสวยถือว่าแจ่มนะผมยกนิ้วให้เลยครับนะสำหรับคันนี้นะครับร้อยคะแนนผมให้พัน ร้อยคะแนนผมให้พันครับ โหนะพร้อมกับกุญแจนะครับนะ Toyota Smart Keyless Entry แล้วเรียบร้อยนะสำหรับคันนี้นะครับนี่เลยนะสวยๆเปิดฝาท้ายครับ ระบบไฟฟ้าจัดมาเต็มแน่นอนสำหรับคันนี้ครับแก็บระหว่างตัวกันชนด้านหลังครับไม่มีอ้าแน่นอนโครเมียมครับนะสวยๆแบบนี้ครับ หรือใครอยากได้เซ็นเซอร์กะระยะถอยบอกผมครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะสำหรับส่วนนี้ครับที่สำคัญครับนะที่เก็บสัมภาระด้านหลังครับนะสามารถใส่กระเป๋า big size ได้เลยสี่ใบแล้วก็พื้นที่เหลือๆด้วยเพราะว่าอะไรครับนะรถเขาเป็นรถสไตล์ผู้บริหารครับด้วยความใหญ่ด้วยความกว้างนะครับนะโคตรกว้างนะครับขายึดครับนะไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับหัวน็อตนี่คมกริบทั้งสองฝั่งนะครับไล่ขึ้นมาเลยสันเหลี่ยมนะครับโอ้โหนะซิลิโคนนะสวยๆครับ หัวน็อตกริบๆแบบนี้ครับหาได้ที่ไหนครับนะนอกจากที่เพชรยนต์เราคัดมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะไม่ต้องไปหาที่อื่นแล้วครับเพชรยนต์คัดรถเกรด A มาให้แล้วเรียบร้อยครับแล้วก็เรื่องประสบการณ์ไฟแนนซ์เนี่ยผมเหนือเหนือบอกเลยว่าผมบริการเคสเองด้วยตัวเองนะครับไม่มีการโยนทิ้งเคสให้ใครดูแลแน่นอนสำหรับคันนี้ผมยกนิ้วให้เลยนะครับฮ่าถือว่าสวยถือว่าแจ่มครับนะแล้วก็สภาพของด้านข้างครับฝั่งขวาเลื่อมๆแบบนี้ครับบอกเลยว่าสีนี้ครับ เวลาถ้าได้ทำสีนะ ถ้าได้ทำสีนะเป็นสีที่ทำยากที่สุดครับแต่คันนี้ไม่เคยผ่านการทำสีมารอบคันแน่นอน นะครับเพราะอะไรครับเราคัดรถเกรด A มานะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังครับนี่ผมขโมยช่างมาจริงๆนะเขาถอดเบาะออกไปทำความสะอาดนะแต่ผมขโมยมาจะได้เห็นโครงสร้างกันด้วยนะครับน่าจะได้เห็นโครงสร้างกันด้วยครับด้านในก็เป็นเบาะสีเบจแบบนี้ครับนะถือว่าสวยถือว่าแจ่มครับไม่มีฉีกขาดแน่นอนนะครับแล้วก็มีช่องจุดชาร์จครับนะ ยู เอส บี ขนาด สองจุดหนึ่ง แอมป์นะสองตำแหน่งให้แล้วเรียบร้อยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันไหนๆก็ได้เข้ามาแล้วครับนะขออนุญาตเข้ามาด้านในเลยแล้วกันนะครับจะได้เห็นโครงสร้างกันเนาะโอเค มา ในส่วนของประตูด้านหลังครับนะตัวคาน B นะครับบานพับบนกับล่างครับนะไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับและที่สำคัญครับผมจะได้ให้เห็นโครงสร้างครับว่ารถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาแน่นอนขออนุญาตหมุนหัวน็อตออกนะครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ อ่า จึ๊บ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  โอเคนะครับเห็นในช่องตัวเกลียวไหมครับ อ่าตัวเกลียวนี้น่าจะประมาณสักสิบสองมิลเนาะครับตัวเจียวไม่เป็นสนิมนะครับถ้ามีการจมน้ำมาตัวเกลียวตรงนี้สีจะแตกและเป็นสนิมนะนี่คือสภาพด้านในครับหน้าสวยๆตรงนี้ครับตรงนี้เป็นช่อง อ่าปิดเปิดสำหรับดู อ่าเลขตัวถังนะ ผมให้ดูก่อนนะครับเลขตัวถังอยู่นี่นะครับ นี่เลยคมๆครบๆครับไม่มีการตอกใหม่แน่นอนนะ ดูคลิปผมครับไม่จำเป็นต้องมาดูรถตัวจริงครับเห็นคลิปผมคนนี้ก็เหมือนรถตัวจริงแล้วนะขออนุญาตใส่คืนนิดนึงเดี๋ยวช่างด่าผมนะครับ ก็ถือว่าสวยถือว่าแจ่มนะ แล้วก็ในสภาพของด้านข้างนะครับนะ อ่าสวยๆหน้าจอแบบนี้ครับตัวนี้เครื่องเล่นของเขาจะไม่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้แต่ผมแนะนำให้ไปซื้อตัว ยู เอส บี ที่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ นะครับ ก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบนี้ก็ถือว่าสวยถือว่าแจ่มครับนะแดชบอร์ดครับจุดวางพระจุดวางอุปกรณ์จับโทรศัพท์ไม่มีนะแอร์แบ็กครับนะมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะแล้วก็ในส่วนของตัวถุงครับมีมาให้ครับนะทั้งสองฝั่งเลยถุงยังไม่แกะนะครับ ขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดูแล้วกันนะครับนะ มานะครับเหยียบเบรกครับนะกด push start นะ ผมก็มีความพยายามนะครับ โอเคนะครับ เลขไมล์ก็แสดงอยู่ที่ หกหมื่นครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตรครับ เป็นหน้าปัดทรงสปอร์ตแบบนี้ครับ แอร์เปิดมาเย็นเลยนะครับนะเย็นฉ่ำแน่นอนนะสำหรับคันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับอ่า นี่นะ คู่มือมีให้ครบครับ เดี๋ยวผมดูให้ว่ารถคันนี้มาจากไหนนะครับนะ เดี๋ยวผมดูให้แป๊บหนึ่งครับ อ่า ซิตเนอร์เจครับนะ โอ้โหนะ ตัวนี้บอกเลยว่ามาจากบริษัทซิตเนอร์เจครับนะ ก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเคและแจ่มเลยนะ เบาะหน้าครับไม่ขาดไม่ยุบตัวนะ สภาพดีๆแจ่มๆแบบนี้ ประมาณนี้นะ บอกเลยว่าประมาณนี้ใครไวกว่าได้ก่อนนะสำหรับคันนี้ เพราะว่าเป็นสีหายากด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องครับ ครับก็ไปในส่วนของห้องเครื่องครับ บอกเลยว่าเครื่องยนต์ตัวนี้อึดถึกทนแน่นอนครับ Duo ครับนะ วี วี ที ขีด ไอ ครับนะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้า สี่ สูบ สิบหก วาล์วครับ เครื่องเบนซินนะครับ หนึ่งจุดหก ลิตรครับ อัตราการประหยัดน้ำมันไม่ต้องพูดถึงครับนะโคตรประหยัดครับ และทนที่สุดนะ สิบห้าถึงสิบเอ็ด กิโลต่อลิตรครับ ถือว่าแจ่ม ถือว่าสวยนะครับ ผมยกนิ้วให้เลยนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ครับ เกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้ไม่จำเป็นต้องรอ สอง ปีครับ ค่า ซี ซี เอ ไม่ได้เปอร์เซ็นต์มาตรฐานผมเปลี่ยนให้เหมือนกัน ตัวซุ้มโช้คครับ คานข้าง คานหน้าหม้อน้ำครับ ไม่หักไม่งอ ไม่ต่อ ไม่เชื่อมครับ หัวน็อตคมกริบครับ แล้วก็ตัวคีบนะครับ ตัวหม้อน้ำไม่มีล้มแน่นอนนะครับ คานข้างหัวน็อตนี้คมกริบไล่ขึ้นมาครับ การ mark จากโรงงานอยู่ครบปกติเหมือนเดิมครับ และที่สำคัญครับ ฝากระโปรงตีตาโตโยต้ามาแบบนี้ หัวน็อตคมกริบแบบนี้หาได้ที่ไหนครับ ร่องการใช้งานการตีโป่งเห็นได้ชัดครับ ซิลิโคนมีร่องการใช้งานเห็นได้ชัดแบบนี้ครับ สติกเกอร์อยู่ครบปกติ แผ่นกันความร้อนไม่มีฉีกขาดแน่นอน คันนี้ครับเหมือนกับที่ผมบอกเลยว่าร้อยคะแนนผมให้พันครับ ใครอยากได้คันนี้รีบติดต่อมาหาผมครับ สุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับ จะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆสวยๆแบบนี้ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ